สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมพบกับ Close Up Thailand และดิฉันนภัส ปั้นเหน่งเพชรนะคะ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับนวัตกรรมพลังงานเพื่อประเทศไทยกันค่ะ ซึ่งเป็นฝีมือของเยาวชนไทยล้วนๆเลยนะคะสำหรับเรื่องนี้ค่ะ ทางสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ได้ให้ความสนใจในเรื่องนี้จึงจัดโครงการประกวด นวัตกรรมพลังงานเพื่อประเทศไทย หรือใช้ชื่อว่า เค เอ็ม ไอ แอล ที Innovative สองพันสิบสาม ค่ะ และช่วงนี้เราไปติดตามกันเลยค่ะ ว่าผลงานนวัตกรรมของเยาวชนไทยน่าสนใจมากน้อยขนาดไหนค่ะ
คือเราเป็นสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าลาดกระบังเนี่ยเราคิดในเรื่องของเทคโนโลยี แล้วก็ปัจจุบันนี้เนี่ยเป็นที่ทราบกันว่าการแข่งขันทางการศึกษานั้นสูงมาก เพราะฉะนั้นเราก็คิดว่าเด็กที่เข้าไปเรียนที่ลาดกระบังเนี่ยเราจะทำยังไงที่จะพัฒนาเขา ให้มีความรู้ความสามารถทางด้านเทคโนโลยีมากขึ้น เพราะฉะนั้น การจัดงานครั้งนี้เป็นหนึ่งในสิบงานที่เราจัดหลายเรื่อง เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยเป็นตัวที่บอกเราว่า เมื่อเราแจ้งในการจัดงานไปทั่วประเทศนั้นเนี่ยมีนักศึกษาเนี่ยเยอะมากที่สนใจ เพราะฉะนั้นนักเรียนที่สนใจนั้นก็จะเป็นนักเรียนทางสายวิทยาศาสตร์ ซึ่งตรงกับเราว่าเดี๋ยวต่อไปเนี่ยเวลาเขาเรียนจบม.ปลายแล้วเนี่ยเขาก็จะมาเข้าที่เทคโนได้ได้ง่ายขึ้น หรือไปเข้าที่ไหนก็ได้ที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี คือคือเราต้องการของเด็ก ถ้าภาคเยาวชนเอ่อภาคเอกชนเข้ามาเนี่ย เอกชนก็จะไม่มีเด็กแต่ว่ามีผู้ใหญ่ แล้วก็ใช้เงินจำนวนมากในการสนับสนุน เพราะฉะนั้นโอกาสที่ ของเอกชนใช้เงินเยอะจะชนะเนี่ย ก็มีสูง ซึ่งเราไม่ต้องการ เราต้องการแนวความคิดของเด็กจริงๆ แล้วเราให้ทุนเนี่ยพอสมควรเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้น เด็กที่ได้รับทุนนี้จะต้องมีใจรักด้วย แล้วก็มีความสามารถในแนวความคิดด้วย ซึ่งอันนี้เป็นการปลูกฝังความคิดของเด็กว่า ให้เด็กเนี่ยได้เรียนรู้เทคโนโลยีแล้วก็นำไปใช้เมื่อเขาโตขึ้น ครับ
ครับในปัจจุบันนะครับเอ่อมีการใช้พลาสติกกันอย่างหลากหลากหลายนะครับ แต่พลาสติกเนี่ยครับมี มีราคาถูก แต่ว่าเอ่อ เมื่อใช้ไปนานๆเนี่ยครับก็จะแตกปอกหักง่ายครับ เราก็เลยสนใจที่จะ หาผลิตภัณฑ์ เอ่อเป็นเส้นใยจากธรรมชาติมาใช้ทดแทนครับ ซึ่งจากการทดศึกษานะครับ เราก็พบว่าเส้นใยจากพืชนะครับ เอ่อมีการใช้เส้นใยจากพืชมา เอ่อทำเป็นผลิตภัณฑ์ครับ และเอ่อในในภาคใต้ของเราเนี่ยครับมีปัญหาน้ำน้ำเสีย จากการทำยางแผ่นดิบครับ เราก็เลยคิดที่จะเอาน้ำทิ้งจากการทำยางแผ่นดิบเนี่ยครับมาผสมกับน้ำมะพร้าวเพื่อจะใช้ในการเพาะเลี้ยงแบคทีเรียอะโซแบคเตอร์เซนัมเพื่อใช้ในการพัฒนาเป็นผลงานต่อไปครับ
ยอดเยี่ยมไปเลยนะคะสำหรับผลงานนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์ของน้องๆในวันนี้ค่ะดิฉันเชื่อว่าถ้าน้องๆได้รับการสนับสนุนทั้งในด้านงบประมาณและในเรื่องของการวิจัย สิ่งประดิษฐ์เหล่านี้สามารถนำไปใช้ได้จริงได้อย่างเต็มประสิทธิภาพเลยล่ะค่ะวันนี้ Close Up Thailand ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
คุณอาจสงสัยว่าเสม็ดวันนี้เป็นอย่างไร
ก็เริ่มมาหน่อยๆนะฮะ
ก็ดีขึ้นนะครับ
ก็มีพวกต่างชาติมั่งทัวร์จีนรัสเซีย
Lovely. No evidence of the oil spill at all.
อาหารทะเลปลอดภัยหรือเปล่า
อาหารการกินก็เหมือนเดิมอะค่ะ
It's yummy.
Fresh. We had seafood every day.
ป้าก็ยังกิน
ทรายขาวเหมือนเดิมไหม น้ำทะเลใสหรือยัง
ปกติมากๆเลยครับ
น้ำก็ใสเหมือนเดิม
ชายหาดสวยเหมือนเดิม
I really love this place.
Who worries about anything?
เสม็ดเริ่มดีขึ้นแล้ว เหลือก็แต่ความเชื่อมั่นของคนไทยที่ยังไม่เหมือนเดิม วันนี้เรายังคงดูแลธรรมชาติและผู้คนอย่างต่อเนื่อง และอยากชวนคนไทยกลับไปเที่ยว เพื่อช่วยให้เสม็ดกลับมาสวยงามอีกครั้ง
เสม็ดสวยเหมือนเดิมครับผม
กลับมาเลยครับ
กลับมาเสม็ดกันอีกครั้งนะครับ
คนไทยต้องมาเที่ยวเกาะเสม็ดครับ
Please come, you won't regret it. I promise you.
เราไปเที่ยวเสม็ดกันเถอะ